คาดการณ์นักท่องเที่ยวจีนชุดแรกในช่วงไตรมาสแรกของปี หกหก ก็คือเดือนมกรากุมภาและมีนาคมนี้จะมีประมาณ สามแสน คน ซึ่งก็มาทั้งทางเครื่องบินและทางบกนะครับ ก็คือทางรถไฟเชื่อมต่อมาทางลาวและทางไทยทางด้านเหนือรวมถึงทางอีสานนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตลาดครั้งใหม่หลังจากโควิดนั้นคลี่คลายมากขึ้น ซึ่งทางการไทยก็ยืนยันความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ แต่ว่ามาตรการต่างๆนั้นก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันกับชาติอื่นๆนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นแล้วก็เกรงว่าจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาได้ แต่ว่าเรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับ ในการป้องกันในการดูแลจากเชื้อโควิดนะครับ รวมถึงอาจจะมีมาตรการคัดกรองที่เข้มข้นมากขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้าเมืองไทย ซึ่งในปี สองห้าหกหก นี้คาดว่าจะมีไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านคนนะครับ ซึ่งถือว่ามากกว่าปี หกห้า ถึง หนึ่ง เท่าตัวเลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ทางการท่องเที่ยวนั้นดีขึ้นตามลำดับนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีโควิดนั้น นักท่องเที่ยวชาวจีนถือเป็นจำนวน หนึ่งในสามของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย และช่วยสร้างงานสร้างรายได้ กระจายรายได้ในระบบเศรษฐกิจของไทยเป็นอย่างมาก แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องเดินหน้าและควบคุมป้องกันโควิด และส่งเสริมการท่องเที่ยวควบคู่กันไปครับ